สวัสดีตอนเช้าจ้าเบิงหมู่เจ้ามาเบิ
เอาละหมู่เจ้า เดี๋ยวสิพารูดซิปเต็นท์
งนี่รูดซิปเต็นท์เห็นทะเลหมอกของจริง
วันนี้จะเจอทะเลหมอกไหมคะ
โอ้ยข่อยพาดหัวคลิปแบบหมอกฟูๆเลยนี่หมู่เจ้าเบิง
ว้า
เบิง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 
ว
เบิงความอลังการของทะเลหมอก
ทะเลหมอกเต็มเลยจ้าเบิ่งแน่นี่
ภูค้อภูน้อยนาแห่วนะคะนี่ป๊า
งามคัก พาไปเบิ่งเลยจ้า
ดโถสุดยอดอีหลีได้เนี่ยหมู่เจ้าแบบ
งามคักแท้หมู่เจ่้า
ฉำๆฟูๆเต็มฮอดทะลุปอดพุ่นละข่อยว่าพุ่นนะเปิดซิปเต็นท์ออกมาก็เห็น นี่ชื่อเพิ่นภูค้อภูน้อย นาแห่วนะจ๊ะแนะนำเลยแบบทะเลหมอก นี่ ฟูฟูอีหลีเด้บ่ได้ขี้โม้ขี้แขวเด้พุ่นน่ะเบิ่งแหน่พุ่นเอาทะเลหมอกสวยๆมาฝากทุกคนเด้อนี่เบิ่งให้จบคลิปเด้อหมู่เจ้าสิฮู้ว่ามันงามอีหลีเด้นั่นเดี๋ยวสิว่าบ่ได้เบิ่งความงามนำข่อยเด้ข่อยเอามาให้หมู่เจ้าเบิ่งพุ่นเพิ่นมีชิงช้าไว้ท่านั่งชมวิวชมบรรยากาศพร้อมพุ่นแหล้วเป็นไดงามคักบ่มองได้สามร้อยหกสิบองศาพุ่นล่ะแต่ว่าข่อยมักมุมประมาณนี้ข่อยก็เลยมาถ่ายคลิปประมาณนี้ล่ะ ให้หมู่เจ้าเบิ่งงามงาม